วันนี้ผมจะมา ทำการ ทดสอบนะครับ ไม่ได้ถือเป็นการรีวิวอะไรนะเพลินว่าผมได้ดูคลิปหนึ่งเขาทดสอบการยิงแว่นตา หรือไม่จากทางคลิปของฝรั่ง ของชาวต่างชาติที่เขาทดสอบ แว่นตานิรภัยแต่ละยี่ห้อนะฮะยี่ห้อดังๆมันสามารถ ทน การกระแทกนะครับของกระสุนปืนได้หรือเปล่านะฮะ ตัวนี้ผมมียี่ห้อ Kingkong นะฮะแว่น safety นะครับของ Kingkong อันนี้ผมซื้อจากไทยวัสดุนะฮะราคา 29 บาท นะครับผมสนใจตรงนี้ตรงที่ เขาบอกว่านะฮะ มันรองรับมาตรฐาน ANSI นะฮะ Z87.1 นี่ปรับได้ด้วยนะฮะปรับขาได้ด้วย 29 บาท ผมว่าโอ้เขาทำได้เนาะตัวที่2นะครับราคาแพงขึ้นมาหน่อย นะฮะ ตัวนี้เป็นยี่ห้อ 3M ผมซื้อจากห้างดูโฮมนะครับ ราคา 130-140 บาทนะครับ ที่ตัวแว่นนะครับจะมีบอกว่า 3M นะครับ Z87 บวกนะฮะ87บวก U6L3 เดี๋ยวลองไปดูว่าสเปคเป็นยังไงนะครับเจ้าตัวนี้ Kingkong ความหนาเลนส์2มิลนะครับ ทำจากโพลีคาร์บอเนตนะฮะตัวนี้เหมือนกัน 3M โพลีคาร์บอเนตนะครับ การกระแทกการรอยขีดข่วนหนา 3 มิล ผมจะทดสอบด้วยกระสุนลูกซองนะครับ อันนี้เบอร์ 60 นะครับของ NRC แต่จะลองทดสอบยิงที่ระยะ 10 เมตรดูนะฮะว่า จะเป็นอะไรไหมนะครับ มันจะทะลุไหมตามที่เขาโฆษณานะครับว่ารองรับการกระแทก หรือถ้ามันไม่เข้าจริงนะครับ ผมจะลองด้วยลูก9 OO บัคนะครับของ NRC เหมือนกันนะฮะ หรือไม่สะใจนะครับเดี๋ยวจะลองยิงลูกโดดใส่ นะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะฮะ เราจะมาทำลายกันนะครับ เราต้องทำลายแว่นให้ได้ว่ามันจะแตกที่ตัวไหนนะครับ ครับสวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาลองทดสอบที่นัดกันไว้นะครับว่าทดสอบเจ้าแว่นตานะครับว่าเจ้าแว่นนิรภัยของ 3M นะครับของ Kingkong เนี่ย มันสามารถที่จะทนกับกระสุน ลูกซอง 60 เมตรได้หรือไม่นะครับ ที่ระยะ 10 เมตรนะครับ วันนี้เราจะมาทดสอบกันนะครับ ขอบคุณ <laughs> ขอบคุณทีมงานครับผม มีผู้ร่วมการทดสอบนะครับ โอเค ครับมาชมกันครับผม
ไอ้11เลยนะครับ
เฮ้ยบ้า
เราจะลอง11เลย
เจ้า11ก็เละเดี๋ยวไม่จะไปเหลืออะไร
เดี๋ยวเรา กันมากกันสุดๆกันสุดๆ
ผมขอถามนะครับ แว่นอยู่ไหน
แว่นอยู่ไหนครับ
ตอนนี้เป้าเป็นตาโบไปแล้วนะครับ 11ยังไม่ทันหรอก เศษกระจกยังไม่มี
มาดูกันครับว่าผลงานเราเป็นไงว่าแว่นจะสามารถ เหมือนคนที่โฆษณาไว้หรือเปล่านะครับว่าสามารถกันกระสุน ได้นะครับ
แว่นอยู่ไหน นี่
ดูครับตัวนี้ยี่ห้อ Kingkong ครับราคา29 บาท สุดยอดครับ ไงครับ
เออเฮ้ย
ไม่เข้าครับ เพียงแต่ว่าตัวนี้ความหนามัน2 มิลครับมันก็อาจจะมี เกือบได้มีฉีกนิดนึงนะแต่กระสุนไม่ทะลุนะครับ สุดยอดครับ29 บาท เช็คซื้อหาได้เลย
นู่นจาก นู่น
3M ของเรา
เชื่อทำเอง
3M ของเราครับ 3M ของเรา
อยู่นู่นอันหนึ่งป่ะอยู่นู่นอันหนึ่งป่ะ นู่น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 บนนู้นใช่ป่ะ
โอ้โหไปไกลไป
ใช่ป่ะ
3M ของเราหักครับ เพราะว่า
แต่
ผมคิดว่าตัวชิ้นกลางเนี่ยมันคง โอ้ 3M นี่โอเคครับ ไม่เข้าเหมือนกัน นะเพียงแต่ว่าหักเพราะว่าส่วนกลางเนี่ยมันคงเป็นช่วงที่อ่อนที่สุดนะฮะ ไม่เข้าครับ นี่เหมือนกัน แต่ขาแว่นก็คงปล่อยมันไปเพราะว่ามันน่าจะ ทนรับแรงกระแทกไปแบบนี้ไม่ได้นะครับ มีดังฉีกนะมีฉีกนิดหน่อย นี่มีฉีกด้วย โอเคครับใช้ได้ครับ100 กว่าบาท โอเคขอบคุณครับ
เฮ้ย เฮ้ย ไอ้เหี้ยมึงไม่ต้องออกมึงไม่ต้องออกเดี๋ยวกูมา
เฮ้ย มันไม่โดนหมดแล้ว เมื่อกี้ที่ไม่โดนนี่ไม่ได้แก้ตัวนะครับ หัวไหล่กับ เจอกระบอกนู้นแบบ
มันช้ำใช่ไหม
ช้ำ
ช้ำชาอยู่
สุดยอดเข้าไปเลย
สุดยอดอ่ะ
เข้าไปเลย กระเด็น
คงไม่เหลือซากเลยครับ
เฮ้ย ไม่แน่ว่ะ
ลูกเก้า
แล้วเสือกเอาอันใส่
นี่โอ้โห นี่นะครับ
นี่แค่9นะครับ
เฮ้ยมันใช้ต่อว่ะเฮ้ยยิงตรงกลางเหรอโดนตรงนี้เหรอเอ้ยไม่ใช่เลย
ตัวไหนวะ
โดนตรงไหนเนี่ย
นั่นน่ะสิ
พูดยากด้วย
หรือไม่ก็ฉลับวะ
มันเหมือนมันฉลับปะ
น่าจะฉลับ
ใช่ไหม เออว่ะน่าจะฉลับ
29 บาท
ก็จะไปเอาอยู่ยังไงแล้วว่าแค่นี้ก็ถมเทแล้ว
คงฉลับอ่ะ
นี่ก็สุดๆแล้ว
คือฉลับแว่นนะครับแต่เข้ากลางตรงนี้เลย
ใช่ใช่แต่เข้าจมูก
เขาเบาตา